สวัสดีนักเรียนโรงเรียนบางบาลทุกคนนะครับวันนี้ครูก็จะมาสอนวิธีการใช้งานระบบชุมนุมนะครับว่านักเรียนเนี่ยจะมีวิธีการเลือกชุมนุมยังไงบ้างนะครับอย่างแรกครับให้นักเรียนไปที่ปุ่มสำหรับนักเรียนครับอันที่2นี่เลย วาดไม่สวยหน่อย เมื่อเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับให้นักเรียนเนี่ย ใส่รหัสผู้ใช้นะครับรหัสผู้ใช้ก็คือรหัสนักเรียนของตนเองนะครับ ในที่นี้นะครับครูขออนุญาตใช้ยืมของนักเรียนคนนี้หน่อยนะครับ ปกติแล้วครับรหัสนักเรียนของเราเนี่ยจะมีเลข0นำหน้านะครับคุณครูก็ขออนุญาตตัดเลข0ออกไปนะครับเลข0ด้านหน้าออกไปเหลือแค่เลข4ตัวด้านหลังนะครับ เหมือนกันเลยครับทั้งข้างบนและข้างล่าง ข้างบนข้างล่างนี้เหมือนกันนะครับใช้ username และ password เหมือนกันเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เข้าไปที่ปุ่มเข้าสู่ระบบนะครับ มันจะขึ้นเตือนว่าให้เปลี่ยนรหัสนะครับเป็นการ แจ้งเตือนว่ารหัสเราเนี่ยง่ายเกินไปไม่เป็นไรครับง่ายๆเพื่อจำง่ายกดโอเคครับถ้าของใครขึ้นนะถ้าของใครไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรครับ เมื่อเข้าสู่หน้าข้อมูลนักเรียนเรียบร้อยแล้วครับนักเรียนเนี่ย ก็จะบอกว่ารหัสนักเรียนคนนี้ครับเป็นของใครครูขออนุญาตเซ็นเซอร์เอาไว้เนาะถ้ายังไม่ได้เข้าร่วมชุมนุมใดก็จะขึ้นเป็นตัวสีแดงแบบนี้นะครับ ใครที่จะเลือกชุมนุมก็ไปที่ปุ่มเลือกชุมนุมครับผม ไปที่ปุ่มเลือกชุมนุมแล้ว นักเรียนก็เลือกชุมนุมที่ตนเองชอบได้เลยครับแต่ในที่นี้เนาะครูทดสอบเอาไว้เนาะอันนี้เป็นรูปแบบทดสอบไว้เฉยๆนักเรียนก็จะสามารถดูรายละเอียดได้ดังนี้ครับอย่างแรกนะครับดูชื่อชุมนุมนะครับว่าชุมนุมนี้ชื่ออะไรนะครับดูชื่อครูที่ปรึกษานะครับว่าครูที่ปรึกษาชุมนุมนี้คือใครนะครับดูจำนวนนะครับว่าชุมนุมนี้รับกี่คนนะครับอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างเฉยๆเนาะ เมื่อนักเรียนตัดสินใจได้แล้วนะครับให้ไปที่ปุ่มดูข้อมูลชุมนุมนะครับ เมื่อดูข้อมูลชุมนุมเสร็จเรียบร้อยนะครับนักเรียนก็จะเห็นรายละเอียดต่างๆของชุมนุมเลยแล้วก็สามารถดูสมาชิกในชุมนุมได้ด้วยนะครับเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจนะครับว่าเพื่อนเราเนี่ยอยู่ในชุมนุมนี้หรือเปล่า ดูได้เนาะอันนี้ยังไม่มีสมาชิกอยู่เนาะ เมื่อสนใจเรียบร้อยแล้วกดปุ่มเข้าร่วมชุมนุมครับในระบบจะขึ้นมาว่าคุณต้องการเข้าร่วมชุมนุมทดสอบใช่หรือไม่ให้นักเรียนกดโอเคนะครับ จะได้ไม่ลังเลจะได้แบบ เลือกชุมนุมนี้แน่นอน กดโอเคครับ มันจะขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้นักเรียนเนี่ย เสริมความมั่นใจอีกรอบหนึ่งถ้านักเรียนมั่นใจแล้วก็กดปุ่มใช่นะครับฉันต้องการเข้าร่วมนะครับแต่ถ้าไม่ใช่ก็กลับไปก่อนหน้าเลือกใหม่ได้นะครับ ในที่นี้ครูจะกดใช่นะครับปึ้ง ระบบเนี่ยครับจะขึ้นว่าเข้าร่วมชุมนุมเรียบร้อยแล้วกดโอเคครับ นี่มันก็จะขึ้นแล้วครับว่านักเรียนเนี่ยอยู่ในชุมนุมไหนนะครับนี่มีติ๊กถูกว่าเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดย้อนกลับได้เลย มันก็จะขึ้นรายละเอียดนะครับว่านักเรียนคนนี้อยู่ในชุมนุมใดนะครับ มีคำถามว่าถ้าเกิดนักเรียนเนี่ยอยากเลือกชุมนุมใหม่ได้ไหมก็ครูขออนุญาตบอกว่าไม่ได้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า นักเรียนเนี่ยสามารถเลือกชุมนุมได้แค่ครั้งเดียวนะครับถ้านักเรียนคนใดต้องการแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงชุมนุมนะครับก็ให้มาติดต่อที่ครูนะครับผม เมื่อเรียบร้อยแล้วก็กดย้อนกลับได้เลยครับ ขออนุญาตเพิ่มเติมนะครับในกรณีนี้นะครับก็จะมีชุมนุมนะครับที่เป็นชุมนุมเฉพาะนะครับชุมนุมเฉพาะคืออะไรคือชุมนุมที่เอาไว้สำหรับนักศึกษาวิชาทหารนะครับหรือชุมนุมอื่นๆนะครับที่นักเรียนต้องได้รับการคัดเลือกเท่านั้นนะครับอันนี้ครูก็จะขอสงวนเอาไว้นะครับว่านักเรียนเมื่อเห็นคำว่าชุมนุมเฉพาะนี้ก็จะไม่สามารถลงชื่อได้นะครับ แต่ว่านักเรียนคนใดที่อยู่ในชุมนุมเฉพาะนะครับก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเพราะว่า คุณครูที่ปรึกษาประจำชุมนุมเนี่ยก็จะทำการส่งชื่อมาให้คุณครูปกรณ์เนี่ยลงชื่อเอาไว้อยู่แล้วนะครับนักเรียนก็จะมีชุมนุมอยู่แน่นอนนะครับผมก็ถ้าเกิด มีข้อสงสัยอันใดนะครับก็ทักไลน์มาถามครูได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ